ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิ
วาจากามังปทาขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทาขินัง นิกตวานลพันตัตเทปทาขินเนภวตุสัพพมังคลังลางปเทวตาสัพพพุทธา นัสตาโสทิมปวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลางปเทวตาสัพพธรรมา นัสตาโสทิมปวันตุเตภวตุสัพ ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต
แม่แก กลับมา นครนายก
นมัสการค่ะ
นะ ได้เลย มันเออมันเยอะเนี่ยชอบมันเยอะ
จ๋า
ตั้งใจเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ตีวางเตรียมไว้เมื่อ
นมัสการค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
เอ๊ะเจ้าคุณจันเอ๊ะ
มาแล้ว
เออ
มาแล้ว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 นี่ไง มาแล้ว ตามหลังมา
ท่านยงยุทธ ตาเป็นไงบ้าง บอกต่อเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอีกงวดหนึ่ง
ลองไปทำดูดิดีมาก
ดีใช่ไหม
ดีมากเลย
เออนี่โรงพยาบาลสงฆ์ก็มีหมอเก่ง อย่าคิดว่าโรงพยาบาลสงฆ์ไม่มีหมอเก่ง
เวลา
สาธุสาธุ จบ หมดแล้ว หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีแล้ว แล้ว วิ่งเล่นงาน
ค่ะเชิญค่ะเชิญนิดค่ะเชิญค่ะ อ่ะเจ๊ ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า นี่นี่นี่ยาจ้ะ ยาอะไร อ๋ออ๋อ ไหนอ่ะอยู่นี่ อ่ะเนี่ยเนี่ย อ๋ออะไร
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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  สาธุ
ขอให้แข็งแรงทุกคน
แข็งแรง